เอาครับสวัสดีครับผมสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนจากแบนนะครับผม <laughs> อยู่ในฟาร์มที่2นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดูรถแปลกนะครับผมนะวันนี้นะครับผมแปลกแค่ไหนก็ part ที่แล้วคงน่าจะเห็นกันแล้วนะครับผม จากที่เราใช้ตัว arm นะครับต่อกันนะครับเป็นรถขุดที่สามารถใช้ arm ต่อกันได้นะครับ1 2 3 4ท่อนเลยเอ้าผมติดอะไรวะเนี่ย4ท่อนนะทุกคนครับ ผมบอกเลยครับว่าไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมครับนะไม่ธรรมดาครับผมบอกได้เลยครับท่านผู้ชมครับ ผมจะต่อสัก6ท่อนดูดิมันจะเป็นยังไงตั้งขนาด4ท่อนยังลำบากแล้วนะ อันนี้6ท่อนไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะครับทุกคน วันนี้อยู่กับ จอห์นเดียนะครับท่านผู้ชมครับ เป็นรถขุด รุ่นใหม่ล่าสุดที่ ในช่องเรานะครับเอามาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเป็นรถขุดไซส์ขนาด36ตันนะครับซึ่ง ผมมีค่อนข้างที่จะหลายคันเลยนะครับ ผมจะพยายามสะสมนะครับ รถขุดให้เยอะนะครับผม คือเวลาเราต่อปุ๊บเราต้องรีบยกบูมขึ้นเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวดูนะผมจะต่อนะปุ๊บไอ้นี่ต้องรีบยกขึ้นเลยครับไม่งั้นนี่เดี๋ยวเด้งได้ครับผม โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห คือต้องยืด arm ออกให้สุดเลยอ่ะ ยืด arm ออกให้สุดเลยครับ คือมันมีที่ผมซื้อไว้นะครับ ประมาณ3ท่อนนะครับเดี๋ยวผมจะต่ออีกสักลองต่ออีกสัก2ท่อนดูดิมันจะได้หรือเปล่า แต่ว่าขนาดนี้ศูนย์ถ่วงก็ไม่ดีแล้วนะ เดี๋ยว part นี้ คอนเทนต์หลักๆเลยคือเราจะย้ายครับทุกคนผมจะไม่ต่ออะไรมากมายนะ คือผมจะย้าย ผมจะพอละ ชึบ พอแล้วผมจะย้ายนะคอนเทนต์นี้เพราะว่า มัน <laughs> ไม่น่าไหวแล้วครับผม ไม่น่าไหวแล้วว่ะท่านผู้ชมโอ้ดูดิ เวลาอันนี้อันที่เท่าไหร่นะต้องนับด้วยนะ1 2อันที่2ใช่ไหม1 2ปึ๊บ ปึ๊บอันนี้ยืดออกยืดออกให้มันตรงนะครับ โอ้โหด้วย <laughs> ไอ้บ้า โอ้ดูมันแกว่งว่ะ <laughs> เดี๋ยวผมเปิดตัวก่อนแล้วกันนะเพราะว่า part ที่แล้วผมไม่ได้เปิดตัวเดี๋ยวต่อบุ้งกีก่อนค่อยเปิดตัวไม่ว่าจะเปิดตัวลืมเฉย อะไรวะ คือคลิปนี้กับคลิปที่แล้วผมถ่ายต่อกันเลยนะ ถ่ายต่อกันเลย อ๋อแต่ว่าอาจจะลงไม่ต่อกันนะครับ อุ้ยมันดูมันต่อยากมากทุกคน วันนี้เดี๋ยวลองย้ายไปลอกคลองดูดิ เราจะอันนี้คือผมต่อประมาณ จะมีอันนี้ไม่นับนะอาร์มแรกไม่นับ1 2 3 4 5ท่อนครับผม เดี๋ยวเปิดตัวนะครับทุกคนครับเอาแล้วนะผมเอาแล้วนะ นี่ ฮะมาแล้วรถแปลก โอ้โหผม ก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละท่านผู้ชมที่มันสามารถที่จะต่ออาร์มได้อุ้ยโอ้โหหล่น เดี๋ยว ไม่แน่ใจว่ามีหัวลากหรือเปล่านะ เอาหัวลากอะไรดีวะมาเดี๋ยวเอา หาหัวลากก่อนเลยแล้วกันเอาหัวลากไม้ไหมทุกคน หัวลากที่ขนไม้อะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปตัดไม้อยู่นะทุกคนนะ เราไม่ได้ตัดไม้มาหลายวันละ หลายเดือนดิ เรียกว่าหลายเดือนเลยก็ว่าได้นะครับผม ใช้หัวลากตัวนี้แล้วกันนะ หรือว่าจะหัวลากเมอร์ซิเดสเบนซ์วะเฮ้ยหัวลากเมอร์ซิเดสเบนซ์ดิโอ้โหไม่งั้นจะโหลดมาทำไม เมอร์ซิเดสเบนซ์ สุดซาด หัวลากเมอร์ซิเดสเบนซ์ครับ หล่อจัดคันนี้หล่อจัดเลยท่านผู้ชม แล้วอันนี้ก็เป็นคัน สีไหนเขาคิดสีไหนวะท่านผู้ชม สีขาวเดี๋ยวละ หัวลากเขาเน้นสีอะไรดีวะ ท่านผู้ชม สีขาวก็สวยนะเนาะ ไปเดี๋ยววันนี้ไปลอง ขุดคลองกับเจ้า ไอ้นั่นดู เดี๋ยวเอาหางโรเบิร์ตไปสักตัว เอาล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม ว่าการย้ายขึ้นเทเลอร์โรเบิร์ตนะครับจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เอาละ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับท่านผู้ชมครับ โอ้สวัสดีครับรถไฟ โอเคดับเครื่องเลยคิดว่าน่าจะนานครับผมเราต่อทั้งหมด5ท่อนครับผม งั้นผมจะเอาท่อนที่ ท่อนนี้แล้วกันเนาะท่อนที่1 2ท่อนที่2แล้วกันเนาะ ในการหักนะครับผม1 2ข้อหักลงเลย ชื่ออู้ หักลงในที่นี้ก็โอ้หักผิด มันยาวเกินไป <laughs> มันยาวเกินต้าน เฮ้ยสุดแล้วอ่ะอุ้ย สุดแล้วอะไรวะเนี่ย เอาแล้วเราจะขึ้นเทรลเลอร์ได้ไงวะ หักท่อนนี้เข้าด้วย โอ้นี่ไงมันต้องหักอย่างนี้ท่านผู้ชม <laughs> อย่างรั่วเลยผมนี่อย่างรั่วเลยครับผม โอเคเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์นะครับ ไม่ใช่เทรลเลอร์หางโรเบต ช่วย แต่ว่ามันโยกรถดีโยกมากเลยครับ รถโยกจาน คือมันก็เป็นรถไมโครไซส์ปกตินั่นแหละท่านผู้ชมรถกดไซส์ปกติละ โหดูมันแกว่งว่ะแกว่งแบบแกว่งจัดๆเลย โอ้โห แต่ศูนย์ถ่วงเขาดีนะ ระวังโดนหัวเมอร์เซเดสเบนซ์นะ เสียงเดินผมไม่ค่อยชอบนะเสียงเดินแบบนี้ ถามว่าเปลี่ยนได้มันก็เปลี่ยนได้ครับแต่ว่าเอาไปเถอะเล่นเล่นไปเถอะนะครับผมนะก็ เฮ้ยทำไมมันโยกกันวะ เดี๋ยวผมจะอุ้ยไม่ได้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  ชิบหายแล้วศูนย์ถ่วงไม่ดีท่านผู้ชม อ๋อมันต้องค้ำอ่ะ 1 2 3กลัวโดนไอ คือต้องเอาบุกี้ค้ำไว้เวลาสวิงอ่ะ ต้องบุกี้ค้ำไว้นะครับ อันนี้คืออาร์มสุดแล้วนะ สุดแล้วนะไอ้บูมยกสุดแล้วนะครับทุกคนบูมยกสุดแล้ว โอ้โหย้ายยากเหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหดูมันแกว่งว่ะ นี่บูมยาวจริงก็เป็นอย่างนี้ครับแกว่งตึงตั้งตึงตั้งนี่โอ้โหสลัก ไปเร็วมากครับทุกคนบูมยาวนะรถจริงนะอันนี้ผมพูดถึงรถจริงนะครับ แต่ในเกมก็เป็นอ่ะ <laughs> 1 2ตัวที่สองนี่คือยืดสุดแล้วนะครับทุกคน หมายถึงยืดเข้านะสุดแล้วนะครับ ผมต้องเอาตัวที่สามยืดเข้ามาอีกอ่ะเดี๋ยวมันถึงจะได้นะครับ เปิดโอ้โหทำไมมันไกลยังแหละ เดี๋ยวให้ลูกพี่เขาเอานี่ขึ้นก่อนให้ลูกพี่เขาเอา หางขึ้นก่อน จึ๊บ เฮ้ยผมคิดว่าตัวที่สองก็ได้นะตัวที่สองก็ได้นะท่านผู้ชม ใช่ปะตัวที่สองก็ได้นะ หนึ่ง 1 2ยืดไอ้นี้ออกไปอีกดิ ผมหักตัวที่สองดีกว่า เดี๋ยวผมหักตัวที่สองนะครับ ตัวนี้หักตัวนี้หัก อันนี้ยืดออกไปก่อนเฮ้ยเริ่มบังคับเป็นแล้วว่ะ เฮ้ยไม่ได้ว่ะท่านผู้ชมมันต่ำเกินว่ะ ไม่ได้ว่ะ ไม่ได้มันต่ำเกิน หนึ่ง หักตัวที่สามแม่งเลย โอ้มันสุดว่ะ ไม่เป็นไรเอาแบบนี้แหละเอาแบบนี้แหละ สุดแล้วนะ <laughs> สุดแล้วสุดแล้วเอาไอ้หักตัวแรก แล้วก็เอาอันนี้ออก เฮ้ยบังคับเฮ้ยทำไมผมบังคับเป็นอ่ะ เฮ้ยเอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นกับ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมผมบังคับได้เนี่ยเฮ้ย บังแล้วเป็นไม่ผิดเลยนะ <laughs> ไปอย่างนี้เลยล่ะ ก็มันสุดอ่ะจะให้ทำไงอ่ะมันสุดแล้ว มันหักสุดทุกอย่างเลย 1 2 3อย่าให้มันชน ยกขึ้นหน่อยเดี๋ยวมันนะโอ้โห นี่ต้องย้ายอย่างนี้เลยเหรอ ฮะ ถามจริง โอ้ท่านผู้ชมเคยเห็นรถแมคโครแบบนี้ไหม ไม่เคยเพราะว่าไม่มีใครเขาทำนะครับนี่ ไปย้ายอย่างนี้ก็ได้อยู่ไป ลองดู รถแปลกๆไป ผมยังไม่ดับเครื่องรถขุดเลยอ่ะ บ้าไปแล้ว ดับเครื่องนะครับผมแล้วก็ปิดประตูให้เรียบร้อยนะครับ คนดูคิดว่าโดนตำรวจจับปะ โดนนะครับยังไงก็โดนคือแบบนี้เขาต้องไปต่อที่หน้างานนะครับ <laughs> ยังไงก็โดนว่ะ ดูดิ เขาต้องไปต่อที่หน้างานแล้ว11 นาทีแล้วผมยังไม่ได้ไปไหนเลยเนี่ยโอ้โห ไป ไม่น่าหล่นหรอกมั้ง <laughs> ต้องอย่างงี้มันต้องอย่างงี้ ช่องเรามันต้องอย่างงี้เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเซฟดิโอ้โหนั่นไงโดนจนได้ เอาอะไรเนี่ยพี่จะไปก็ไม่ไปเนาะ ช่องเรามันต้องงี้ท่านผู้ชม มันต้องแปลกๆแล้วก็แบบว่าไม่เหมือนใครนะครับผม ต้องบ้าๆหน่อยนะครับทุกคน เป็นไง จอดถ่ายรูปหน่อยดิ โอ้โห เดี๋ยวจอดหน่อยดิ โอ้โห ดูนี่สิครับ โอ้โหดูนี่สิครับท่านผู้ชม อันนี้มันบ้าอะไรกันครับเนี่ย ฮะ นี่มัน โอ้โหนี่มัน ตั้งแต่เล่นเกมมาไม่เคยทำแบบนี้เลยนะ เอาพี่จะไปพี่ก็ไปดิพี่มาบีบแต่ทำไมเนี่ย โอ้โห ช่วงนี้ฤดูใบไม้ หน้าแล้งครับทุกคนใบไม้ร่วง ดูดิแห้งหมดเลยอะ ทำไมมันเป็นสีส้มวะผมงงเลยเนี่ย ทำไมพี่ต้องเป็นสีส้มด้วยนะครับเนี่ย อันนี้เขาตัดกี่เมตรวะเนี่ย เป็นไงท่านผู้ชม ทำไมกระตุกอย่างนี้วะเนี่ย โอ้ค้าง โอ้ยอะไรวะเนี่ยหมื่นยิบหายฟาร์ม22นี่เริ่มเป็นแล้วนะ <laughs> เล่นมา เกือบปีแล้วนะครับเริ่มแล้วเกือบปีแล้วนะครับผม ถึงปียังวะเราเล่นฟาร์ม22มาถึงปียังทุกคน เฮ้ยทำไมมันตรงนี้แม่งกระตุกชิบหายเลยเนี่ย อันนี้คือป้ายโฆษณาฟาร์ม23กำลังจะออกนะครับ เอ้า แต่ไม่ดังเฉยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยว แต่ไม่ดังสักงั้นเลย โอ้โดนรถเขา ข้างล่างจะมี เอ้าอ๋อ ข้างล่างจะมีรถลอกคลองนะครับที่กำลังลอกอยู่นะครับทุกคน ผมจะลงไปข้างล่างนะไปหารถลอกคลอง อุ้ยดูด้วยมัน ห้อยตองแต่งตองแต่งมา เมื่อกี้อ่ะ มันห้อยตองแต่งตองแต่งอ่ะ15 นาทีแล้ว ผมว่าเดินลงไปน่าจะดีกว่านะทางอย่างนี้นะ เดินไปน่าจะดีกว่านะแต่รถมันเดินช้าดิ option ไม่ค่อยแน่นสักเท่าไหร่นะสำหรับรถคันนี้ครับ สู้ วอลโว่ที่เราเปิดตัวไปไม่ได้ครับตัว300อันนั้นคือ option แน่นจัดเลย โอ้โห พี่ดับเครื่องไปไหนวะ โอ้โห จอห์นเดีย นี่ <laughs> มันคือรถแปลก คือต้องบอกไว้ก่อนว่าตัว arm ตัวเนี้ยมันสามารถถอดได้ต่อได้นะเราจะต่อเป็น100 เมตรต่อยันนี่ไปถึงนู่นก็ได้นะครับผม เราจะต่อได้แบบ เรียกว่าไม่จำกัดเลยก็ว่าได้นะครับทุกคน อันนี้คือผมต่อมาให้ท่านผู้ชมคือ5ท่อนนะครับ ไม่นับตัว arm ที่ติดมากับตัวรถนะก็จะมี1 2 3 4 5ครับผม5 arm อ่ะท่านผู้ชมไม่รู้กี่เมตรนะครับ อันนึงก็ประมาณ2เมตร2 เมตรนะครับอันนึงประมาณ2 เมตร 2.5 มั้งน่าจะ 2.5 แหละ คือมันจะใช้ตัวกระบอกบุ้งกีครับเป็นตัวบังคับนะครับทุกคน ตัวที่ สำหรับบุ้งกีอ่ะ คือเราต้องยกอาร์มขึ้นก่อนนะถึงจะเอาอันนี้ลงได้ อันนี้อยู่ภายในเก๋งนะครับ ปึ๊บ ยกขึ้นละ โอเคอันนี้อยู่ภายในเก๋งนะครับไปเดี๋ยวเอาลงกันเลย ช่วย ลงแล้วลงแล้ว โอเค อุ้ยลืมปลดล็อกอีก โอ้โหคือจะได้ทำงานไหมเวลามันเดินเร็วจังวะ <laughs> ลงแล้วลงแล้ว ลงแล้วลงแล้วโอ้โหดูมันโยกแบบสมจริงมากเลยอะท่านผู้ชมดึงดึงดึงดูสิซ้ายขวาหน้าหลังอะ คือภายในอาจจะมองไม่เห็นหรอกเพราะว่าผม ปิดกระจกมา กันพวกเศษ เขาเรียกว่าต้นไม้อะพวกต้นไม้ที่เวลาจะโดนกระจกอะ กันได้นะครับ เราต้องนับอาร์มนะครับ1 2อันที่2ใช่ไหมกดตัว G ไปครับอันที่2ปึ๊บ ยืดออกมาแล้วก็อันที่3ยืดออกไป โอ้โหแล้วก็1 2อันสุดท้ายนะครับจะเป็นบุกกี้อู้ไม่ใช่ไม่ใช่อู้ อันสุดท้ายจะเป็นบุกกี้นะครับ ไหนลองตักดินดูดิอันนี้ขนาดไว้ตักดินนะแม่งอาร์มจะหักอยู่แล้วเฮ้ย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 ล้อลอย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  อันนี้คือยังไม่ตักดินนะท่านผู้ชม ผมจะตักไงวะ เราจะใช้อันไหนเป็นหลักวะ ปึ๊บอ่ะ <laughs> เฮ้ยตอนนี้เรามีโคนอยู่ในบุกี้นะครับทุกคนตอนนี้เรามีโคนอยู่ในบุกี้นะ ชืบยืดออกไป <laughs> โอ้โหแต่ก็ มันจะ อุ้ยมันโยกจัดเลยอ่ะ โยกจัดเลยว่ะต้องโหนี่ขนาดบังคับเบาๆนั่นน่ะดูดิ ดูอาร์มผมนี่มันยาวกว่า ยาวอาร์มยาวกว่าบูมยาวคันนี้อีกอะ โอ้ยเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกันผมสำหรับวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะผมนะ ไว้มีรถใหม่ๆแปลกๆเดี๋ยวจะมาเปิดตัวให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะเดี๋ยวหลังจากนี้จะแมคโครจะเปิดตัวรัวๆหน่อยแล้วกันนะผม นะอย่าเพิ่งเบื่อกันแล้วกันนะผมอยากดูรุ่นอะไรก็ลองคอมเมนต์บอกมาได้นะครับเจอกันใหม่ครับ part หน้าสวัสดีครับ